Still Sukhumvit ยี่สิบ by SC Asset Luxury Condo ดึงมิวนิษฐาเป็นพรีเซนเตอร์ หากนึกถึงนางเอกสาวที่มีภาพลักษณ์ดูดี สง่างามทั้งภายนอกและภายใน ชื่อของมิวนิษฐาจิระยั่งยืน น่าจะเป็นชื่อแรกๆที่หลายคนนึกถึง และล่าสุด SC Asset ดึงให้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Still Sukhumvit ยี่สิบ คอนโดมิเนียมระดับลักชัวรีใจกลางสุขุมวิทจากบุคลิกที่ชัดเจนของเธอโดยงานนี้นางกนกอร ลิ้มกำเนิดกรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจพัฒนาทรัพย์สินแนวสูงและลูกค้าต่างประเทศของ SC Asset ได้เปิดเผยว่า คอนเซปต์ของโครงการ Still Sukhumvit ยี่สิบ คือโครงการที่มีความนิ่ง สงบเรียบแต่หรูหราแบบมีสไตล์ ถ้าเปรียบเป็นคนก็แค่ยืนอยู่เฉยๆก็สวยเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์เหมือนคุณมิว แล้วยิ่งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณมิวยิ่งเหมาะกับแบรนด์ Still มากๆ เราออกแบบห้องทุกยูนิตให้มีขนาดใหญ่ รองรับการใช้ชีวิตของทุกคนในครอบครัว รวมถึงสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ รองรับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่
ก็เป็นเป็นพรีเซนเตอร์ของ Still Sukhumvit ยี่สิบ แห่งนี้นะคะ ก็เป็นโครงการบนถนนสุขุมวิท ยี่สิบ ค่ะ ก็เอ่อเป็นโครงการที่ต้องบอกว่าพอเข้ามาพื้นที่แห่งนี้ค่ะ มันมีความสวยความสงบนิ่ง บนท่ามกลางถนนสุขุมวิทข้างนอกค่ะ คือติดถนนสุขุมวิทเลยค่ะ ก็เป็นโครงการที่พอเราเข้ามารู้สึกว่าแบบมัน peaceful มัน timeless มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับครอบครัว
ด้วยความที่เรามีครอบครัวคิดว่าอะไรมันตอบโจทย์กับเรา
มิวคิดว่าเอ่อพื้นที่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยในห้องเนี่ยนะคะ เพราะที่นี่เขาแบบห้องเขามีขนาดใหญ่ แล้วก็เอ่อพื้นที่แบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ อย่างห้องนอนก็ใหญ่ living room ก็ใหญ่ มีครัวไทยแยกอีก แล้วก็มีห้องทำงานด้วย แล้วก็พื้นที่ของส่วนกลางเองก็มีแบบ dressing room ที่เป็นของอยู่ส่วนกลางแบบเป็นแบบไว้สำหรับเราเวลาเราให้เอ่อช่างหน้าช่างผมมา แล้วก็ให้เขาแต่งตรง makeup room ตรงนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องขึ้นมาที่ห้องด้วยซ้ำไป
อืม อืม
แล้วก็ที่นี่ก็ pet allow ด้วยค่ะ สามารถแบบให้น้องสัตว์เลี้ยงมาอยู่ที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็เดินไปตรง M District เนี่ยค่ะ ประมาณ สอง นาทีถึงใกล้สุดๆค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าเป็นเป็นชีวิตในเมืองที่ยังไม่ทิ้งความสงบนิ่ง
อ่า
เพราะว่าพื้นที่แห่งเนี้ยมันจะมีความสงบนิ่งสวย แล้วก็แบบทำให้เราได้เหมือนแบบได้ได้ได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับครอบครัว แต่ออกไปนิดนึงก็คือ
สังคมก็คือ
เมืองเลยสังคมเลยสังคมเลยค่ะ
เออ จริงๆด้วยความที่เรามีสี่ชีวิตคิดว่าตอบโจทย์มั้ยแต่ละคนชอบตรงไหนบ้างอ่ะเริ่มจากคุณสามีเริ่มจากคุณก่อนว่าคืออะไรตอบโจทย์ความเป็นเรา
ค่ะ ค่ะ อ่ะถ้าอย่างถ้าอย่างมิวเองอะค่ะมิวว่ามิวว่าทุกทุกเอาทุกทุกคนในครอบครัวเลยนะ
ส่วน
ก็คือ น่าจะชอบ space ที่ใหญ่ เพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวเรามีมีลูกสองคน และเด็กๆเขาจะชอบวิ่งเล่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ห้องเรามี space ที่ใหญ่ มีการแบ่งเป็นสัดส่วนที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ มันมันตอบโจทย์มากๆ แล้วก็สำหรับลูกเองค่ะ ก็คอนโดเนี้ยอยู่ใกล้โรงเรียนลูก เพราะฉะนั้นการที่เราคุณแม่อย่างเราที่ต้องแบบว่า ไปรับไปส่งทุกเช้าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่มันสะดวกมันตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบบแม้เราจะเสียเวลาบนรถนานมากใช่นี่ก็สามารถไปส่งแล้วก็กลับมาด้วยเวลาแบบแป๊บเดียว แล้วระหว่างรอเราก็สามารถที่จะแบบเดินไปห้าง แล้วก็อยากจะช้อปปิ้งอยากจะซื้อของเข้าบ้านซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้
ชิว
แล้วก็กลับมานั่งรอที่คอนโด แล้วก็รอลูกเลิกเรียนอะไรเงี้ย หรือว่าทำงานเองก็เหมือนกัน นี่มันใกล้ใกล้รถไฟฟ้า ทุกอย่างมันมันสะดวกมันง่ายมันตอบโจทย์ไปหมดเลยค่ะ
ๆงั้นฝากเลยค่ะกับ
ค่ะก็ฝาก Still ด้วยนะคะ บนถนนสุขุมวิท ยี่สิบ ค่ะ ก็เป็นเป็นโครงการที่มิวคิดว่าตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนที่อยากจะอยู่ในเมืองแต่ยังต้องการความนิ่ง ความสงบความ